بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدنا علما ورزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้ประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ ขอน้อมชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงให้เรามีชีวิต และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบนะครับอัลอิสลามเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ได้มอบนะครับ หลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องให้กับพวกเรา อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ชีวิตของเราแน่นอนที่สุดครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เรานั้นได้ พยายามที่จะได้เตรียมเรียกว่าสะสมเสบียงนะครับที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิตของเรา ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะตะซะวะดูฟะอินนัลค็อยร ซาดอัตตักวาครับจงสะสมเสบียงเถิดนะครับ ค็อยรซาดเรียกว่าเสบียงที่ดียิ่งที่สุดหรือเสบียงที่ สมบูรณ์ที่สุดที่เราจะต้องพยายามเก็บเกี่ยวเอาไว้นะครับเสบียงที่นี้ไม่ได้หมายถึงเงินทองไม่ได้หมายถึงอาหารการกินไม่ได้หมายถึงเสื้อผ้า แต่เสบียงที่นี้ที่อัลกุรอานต้องการคืออัตตักวาคือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งจากตรงนี้เองทำให้เราได้ ย้อนไปนึกถึงอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ มีบัญชาลงมาแล้วก็เป็นอายะที่มักจะได้ยินได้ฟัง นะครับอยู่ในคุตบะห์วันศุกร์อยู่เป็นประจำซึ่งบรรดาคอเตบต่างๆก็จะได้เน้นย้ำแล้วก็เตือนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ซึ่งอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิ มินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่เป็นการยำเกรงที่แท้จริงนะครับเป็นการยำเกรงที่สมบูรณ์นะครับและอย่าได้ ตายอย่าได้จบชีวิตลงจนกว่าจะเป็นผู้ที่เป็นผู้นอบน้อมหรือเป็นมุสลิมเสียก่อน เพราะฉะนั้นจากสองอายะเนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นถึง ความสำคัญที่อัลกุรอานได้เรียกร้องกับเราว่าอย่าตายนอกจากเป็นมุสลิมและบนดุนยานี้ก็จงดำเนินชีวิตให้เป็นคนที่ยำเกรงอย่างแท้จริง และก็จงรีบสะสมเสบียงสู่ความยำเกรงให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ วันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อยากจะได้นำเอา คำพูดที่สั้นๆแต่เป็นคำพูดที่กินใจของท่านอาลีบินอบีตอลิบ ที่ท่านได้บอกถึงความยำเกรงหรืออัตตักวาที่เรารู้จักกัน ท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นท่านเป็นซอฮาบะห์ ที่ถือว่ามีความใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมาก ซึ่งสถานะของท่านนี่หลายอย่างทีเดียวครับหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านรอซูลซึ่งท่านเป็นลูกของท่านอบีตอลิบหรืออบูตอลิบนะครับที่เรารู้จักกันท่านนบีก็เป็นหลานชายของท่านเพราะฉะนั้นท่านอาลีกับท่านนบีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ต่อมาท่านอาลีก็พัฒนาเป็นอะไรเป็นลูกเขยซึ่งท่านได้แต่งงานกับท่านหญิงฟาติมะห์ซึ่งเป็นลูกสาวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอาลีก็ยังเป็น ผู้ที่ได้เรียกว่าเขารับอิสลามเป็นคนแรกๆท่านอาลีเป็นผู้ที่ได้เรียกว่าเสียสละในชีวิตของท่านอย่างมากมายในการทำงานร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกรบพร้อมกับท่านนบีและจนกระทั่งท่านนบีเสียชีวิตไปท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ปกครองหรือเป็นคอลีฟะห์ลำดับที่4ต่อจากท่านอบูบักรท่าน อุมัรท่านอุสมานท่านและก็อาลีคนสุดท้ายใน4ซอฮาบะห์ที่เป็นคอลีฟะห์ปกครองอิสลาม <coughs> พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านอาลีเนี่ยเป็นผู้ที่มีเรียกว่ามีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเป็นอย่างมากท่านเป็นคนที่ มักจะมีคำพูดอะไรเป็นประโยคเรียกว่าสำคัญสำคัญที่เป็นข้อคิดกับเรานะครับท่านอาลีได้บอกว่าการตักวาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4ข้อ ในความ มุมมองของท่านเกี่ยวกับเรื่องความตักวา ประการที่1ท่านอาลีบอกว่าความตักวาที่จะเกิดขึ้นที่มีความสมบูรณ์นั้นก็คือข้อแรก อัลคอฟุมินัลจลีน คือจะต้องมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับความกลัวต่ออัลลอฮฺเป็นบันไดขั้นต้น ที่เราจะต้องมีก็คือกลัวอัลลอฮฺกลัวว่าอัลลอฮฺทรงเป็นอะไรเป็นพระเจ้าเรา ว่ากลัวว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นบ่าวแล้ว เราไม่ปฏิบัติตามคำสั่งอัลลอฮ์อัลลอฮ์ใช้อะไรเราไม่ทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรเรากลับทำอย่างเงี้ยกลัวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะลงโทษเรา ฉะนั้นคนที่มีความกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่กล้าฝ่าฝืน ไม่กล้าที่จะขัดต่อสิ่งที่เป็นคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับคนคนหนึ่งครับถ้ามีความกลัวต่อความอะไรความจนใช่ไหมครับเขาก็ต้องอะไรทำมาหากินใช้จ่ายระมัดระวังกลัวความจน บางคนกลัว อะไรกลัวความมืดก็ต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพื่อจะได้ไม่ทำให้หัวใจเกิดความหวาดกลัวบางคนกลัวอะไรล่ะ กลัวอะไรกลัวตกน้ำใช่ไหมครับเวลาเดินก็ต้องหาอุปกรณ์อะไรช่วยประคับประคองตัวเองอาจจะมีชูชีพอาจจะมีอุปกรณ์ต่างๆอันนี้เป็นความกลัวบนดุนยาแต่กลัวอัลลอฮ์เนี่ยเป็นการกลัวใน สิ่งที่เป็นเรื่องราวของอาคิเราะห์เพราะรู้ว่าวันหนึ่งเขาต้องตายแน่ๆวันหนึ่งเขาจะต้องจากดุนยาแน่ๆเขาก็กลัวว่าถ้าเขานั้นไม่ได้เตรียมเสบียงอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะกลายเป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่พอใจ เกรงว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาผิดเขาลงโทษเขาเพราะฉะนั้นคนที่มีความกลัวก็จะสามารถสร้างตักวาได้ในลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองครับ อัลอามัลุบิตตันซีนก็ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกประทานลงมานั่นคือปฏิบัติตามอะไรล่ะปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตาม แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการ อะไรครับการยึดอัลกุรอานยึดเอาสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตฉะนั้นอัลกุรอานใช้อะไรอัลกุรอานห้ามอะไรฟังแล้วก็ปฏิบัติตามท่านนบีสั่งอะไรสอนอะไรห้ามอะไรฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม ประการที่สาม อัลกอนะอะตุบิลกอลีน คนที่จะมีความยำเกรงเนี่ยนะครับนอกจากเขามีความกลัวต่ออัลเลาะห์แล้ว มี การปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมาแล้วเขาก็จะต้องเป็นคนที่พึงพอใจ ในสิ่งที่นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเขาแม้ว่าเขาจะมีจำนวนไม่มากก็ตาม คือในแต่ละวันเนี่ยนะครับคนเราถ้าหากว่ามีความพึงพอใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยความคิดที่มันจะทำลายชีวิตเขาก็จะหายไปความคิดอิจฉาริษยาไม่มี ความคิดโกรธแค้นไม่มีความคิดที่จะมักใหญ่ใฝ่สูงจนเกินความจำเป็นไม่มีความคิดที่จะนะครับทำอะไรที่มันอยากได้มาในการที่มันเกินความสามารถในตัวเองนะครับก็กลายเป็นคนที่ขาดความสุขกับชีวิตแต่คนที่เขามี ความพึงพอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเขาเนี่ยคนคนนั้นก็จะมีความสุขนะครับวันนี้พี่น้อง ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าถ้าหากว่าวันนี้นะครับคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีมากมายนะครับแต่บางทีเขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ เช่นบางคนมีเงินสัก10 ล้านแต่ในขณะเดียวกันตื่นมาแล้วเนี่ยร่างกายพิการไปครึ่งหนึ่งนะครับเงิน10 ล้านเงิน100 ล้านก็จะเกิดประโยชน์อะไรกับเขาหรือคนคนหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับพบว่าอะไรครับ พบว่า คนในครอบครัวของเขานะครับจะต้องประสบกับความเสียหายจะต้องประสบกับภัยพิบัติต่างๆความสุขชีวิตก็จะไม่เกิด แต่ถ้าหากว่าเขาพึงพอใจว่าวันนี้เขาตื่นมา เขายังมีคนในครอบครัวมีร่างกายแข็งแรงตัวเขามีร่างกายแข็งแรงคนในครอบครัวมีอาหารทานมีบ้านอยู่นะครับมีหลังคาปกคลุมฝนตกก็ไม่เปียกแดดส่งก็ได้รับร่มเงานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขที่คนคนหนึ่งจะได้รับแล้ว และพี่น้องทราบไหมครับว่า อัลเลาะห์ตะอาลานี่สร้างเรามาทรงรู้ดีว่าเราเนี่ยควรจะอยู่ในลักษณะใด เราควรจะต้องมีสถานะอย่างไรมีทรัพย์เท่าใดมีตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างไรพอรู้ว่าคนอย่างเราเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย แล้วยังคนละหมาด5เวลาเราบอกอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะออกนอกทางไปหรืออัลเลาะห์ตะอาลารู้ว่าคนคนเนี้ยนะครับเป็นคนที่ทำมาหากินอาชีพแบบนี้แหละดีแล้วแต่เกิดมีอาชีพที่มันสูงกว่านี้มีตำแหน่งที่สูงกว่านี้อาจจะเป็นคนที่ออกนอกทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ขอบคุณกับสิ่งที่เรามีและเราก็จะมีความสุขและเราก็จะเป็นคนที่สามารถมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์ และประการสุดท้ายที่จะคอยเตือนตัวของเราอยู่ทุกๆวันนั่นก็คือเรารู้ว่าเราเกิดมา และวันหนึ่งเราก็ต้องจากดุนยานี้ไป เราเกิดมาเราก็พบว่าคนที่จากเราไปแล้วก็มีมากมายบางคนคุณปู่คุณย่าจากไปแล้วบางคนพ่อแม่จากไปแล้วบางคนเนี่ย อะไรครับตัวเองยังอยู่เลยลูกจากก่อนแล้วก็มีเยอะแยะไป สิ่งต่างๆนั้นมันเป็นสัจธรรมของชีวิตว่าเราทุกคนจะต้องได้พบแน่นอนกับวาระสุดท้ายของชีวิตของเราฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราจะต้องมีการอะไรครับเตรียมตัว ประการสุดท้ายคืออัลอิสติอดาดลิเยามิรรอฮีนเตรียมตัวอยู่สม่ำเสมอในการเดินทางที่ยาวไกล เดินทางผ่านลุนยาสู่อาลัมอะไรอาลัมบารซักหลังจากนั้นก็ฟื้นคืนชีพมาวันกิยามะห์ชีวิตของเรายังต้องเจออะไรอีกยาวไกลอีกหลายขั้นตอนนักก่อนที่จะไปถึงปลายทางคือทางแยกระหว่างสวรรค์กับนรก อันคนที่เข้าใจชีวิตก็จะมีชีวิตอยู่อย่างระมัดระวังเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าเราอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับมันมีอยู่สองอย่างอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างหลังคือดันไปข้างหน้าคือเข้ามาหา ข้างหลังเราคืออาญันเราเนี่ยขยับเราทุกวันหมดลงขยับวันหนึ่งหมดลงขยับวันหนึ่งหมดเดือนหนึ่งขยับไปเดือนหนึ่งหมดปีหนึ่งขยับไปปีหนึ่งนะครับอันถ้าเปรียบว่าเรามีชีวิต40 ปี ตอนนี้เรา35เราก็เหลือ5 ปีนะครับมันก็ขยับทุกวันความตายก็เหมือนกันมันก็จะเดินเข้าหาเราทุกวันทุกวันหมดลงวันหนึ่งขยับเข้าหาเราวันหนึ่งเมื่อไหร่แล้วมันไปเจอกันนั่นคือวาระสุดท้ายของชีวิตนั้นนี่คือคำตอบง่ายๆกับชีวิตของผู้ศรัทธาอย่างพวกเราเพราะนั้น ฝากกับพี่น้องว่าดำเนินชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือพยายามสร้างตักวาและบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ตายจนกว่าฉันจะเป็นคนที่เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เสียก่อนอันวันนี้4ประการที่จะเน้นย้ำกับพี่น้องว่าหน้าที่ของเราที่จะประสบความสำเร็จบนพื้นฐานกรอบท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกกับเราถึง4บันไดขั้นที่สร้างความยำเกรงหนึ่งกลัวอัลลอฮ์ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ กลัวหมดหัวใจว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้จะเอาผิดเราถ้าเราฝ่าฝืนอัลลอฮ์ สองอัลกุรอานซุนนะห์สั่งสอนอะไรเราปฏิบัติตามแล้วก็หวังอะไรครับรอญะอัลเขาอัลรอญะก็คือปฏิบัติบนความหวังว่าเมื่อเราทำความดีไปแล้วอัลลอฮ์บันทึกอัลลอฮ์จะตอบแทนเราในวันกิยามะห์ตอบแทนให้เรามีริสกีที่ฮาลาลตอบแทนให้เรามีอีหม่านที่มั่นคงและตอบแทนสูงสุดให้เราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามทำให้ได้พอใจกับสิ่งที่เรามีครับพี่น้องพอใจทุกอย่างพอใจลมหายใจที่เรามีพอใจกับร่างกายที่เรามีพอใจกับทรัพย์สินที่เรามีเราจะมีความสุขและสุดท้ายอยู่ทุกวันก็พยายามนึกเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราเตรียมเสบียงให้กับอาคิเราะห์ได้มากน้อยเพียงใดไม่มากก็ต้องเติมถ้ามากแล้วก็รักษาให้มันสมบูรณ์ต่อไปอย่าให้มันลดน้อยถอยลงไปนี่คือความสำเร็จที่เราอยากจะได้จริงๆเมื่อเราจากดุนยานี้ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นเรื่องราวข้อคิดเตือนใจทั้งผมและพี่น้องผู้ศรัทธาขอให้เรานั้นจงเป็นบุคคลที่อย่าจากดุนยาจนกว่าจะเป็นผู้ที่นอบน้อมดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอย่าจบชีวิตลงนะครับอย่าได้ตายนะครับจนกว่าเราจะเป็นมุสลิมเสียก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์